ครับ สำหรับขบวนเรือพระราชพิธีจำลองจังหวัดพิจิตรนะครับก็ได้อัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับอยู่ที่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับในขณะนี้นะครับถึงขั้นตอนที่ทางท่าน ผู้แทนนะครับจากทางกระทรวงศึกษาธิการนำโดยท่านดร.ทันสายสุจริตศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรนายธงชัยจันแย้ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1และนายจันทบูรณ์เขตการผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต2ได้ลงเรือเล็กไปเทียบรับถ้วยพระราชทานจากเรือสุพรรณหงส์จำนวน3ถ้วยด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้วยทั้ง3ถ้วยนั้นนะครับก็จะเป็นถ้วยรางวัลประเภทเรือยาวใหญ่ไม่เกิน55ฝีพายนะครับเรือยาวกลางไม่เกิน40ฝีพายและเรือยาวเล็ก30ฝีพายด้วยกันครับ ครับขณะนี้นะครับท่านผู้แทนทั้ง3ท่านนะครับประกอบด้วยท่านศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1และท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต2ได้รับถ้วยพระราชทานจากเรือสุพรรณหงส์เรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะได้เทียบเรือนะครับและขึ้นสู่ประรำพิธีนะครับ
โดยมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะที่จะได้รอด้านบนบันไดค่ะเพื่อที่จะประคองเรือจากนั้นผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทานทั้ง3ท่านจะได้ตั้งแถวเพื่อเดินขึ้นบันไดนะคะ
ครับซึ่งบริเวณบันไดขึ้นสู่ประรำพิธีนั้นนะครับจะมีนักศึกษาวิชาทหารจากวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรจำนวน 20 คนตั้งแถวรับนะครับโดยทางด้านซ้ายมือนะครับจะถือธงชาติและทางด้านขวามือจะถือธงอักษรย่อวปรครับ ครับและทางด้านบนประรำพิธีนะครับในตอนนี้นะครับก็ได้มีทางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับได้ยืนรอรับถ้วยพระราชทานอยู่นะครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านพยนต์อัศวพิชยนต์ครับ
ท่านสุทธิพงษ์โอวาสิทธิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิจิตร
ท่านไตรสิทธิ์วิสุทธนาวิทย์ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพิจิตรครับ
พลตำรวจตรีกำธรจันทีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร
ท่านสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและท่านบุญเหลือบารมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้ตั้งแถวรอรับถ้วยพระราชทานนะครับอยู่ทางด้านบนประรำพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขณะนี้นะครับถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็กำลังถูกอัญเชิญนะครับโดยท่านศึกษาธิการจังหวัดพิจิตรท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1และผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต2กำลังอัญเชิญถ้วยขึ้นสู่ประรำพิธีครับ ครับผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทานทั้ง3ท่านนะครับจะมาหยุดยืนบริเวณทางด้านหน้าโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ และผู้ร่วมอัญเชิญนะครับจะตั้งแถวบริเวณทางด้านหลังครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว